ครับผมพี่น้องสวัสดีครับ มาอีกแล้วพี่น้องบ่มีเวียกเฮ็ด หาแต่ต่อนกให้พี่ให้น้องผมเบิ่งนะครับ มากับพ่อเซียนเจคือเก่าแล้วครับ มานำนกเสียงใหญ่มื้อนี้ทางนอกทง ตามออเดอร์ว่านกคู่มวยว่าซั่นครับ มาฮอดแล้วบ่ มีลงทางแปลนบูหกอย่างเดียว พ่อเซียนเจจัดบ่วงใส่สองซุ่มแล้วครับ จัดบ่วงใส่เลยแบบคู่มวยบ่เอาของแท้เลยว่าซั่น บ่าวไก่ก็ได้มาคือเก่าแล้วครับได้บัก ลวงมากับบักซิวมื้อนี้เปลี่ยนไปเรื่อยครับ เปลี่ยนนก โยนออกฝึกออก เคาะสนิมไปเรื่อยนะครับ เอาบักลวงลงเรียบร้อยนะครับ ยืนโจโคอยู่พี่น้อง ยังแต่บักซิว แต่ว่านกป่าก็บ่ทันได้ยินเสียงฮ้องหรอกพี่น้องมิดจีดีอยู่ หาจั่งใดเดี๋ยวบ่าวไก่เข้าที่ ลบที่ลี้แล้วเราจั่งมารอลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง ว่าสิมีนกป่าจักตัวบ่ นกป่าสิมาหานกต่อเราบ่ จั่งใดก็จั่งท่าติดตามชมกันครับผม บ่าวไก่ใส่บ่วงแล้วแล้วยังแต่บักซิวหั้นนะครับสิเอาขึ้นกกไม้ อ่ะจั่งท่ารอชมเบิ่งครับผม พี่น้องครับตอนนี้มีนกลงไปหาบักลวงแล้วครับ แต่ว่าบักประสาทของพ่อเซียนเจยังเอิ้นเอาอยู่ครับ เอามาลุ้นกันเบิ่งว่าบักลวงมันสิหมานบ่มื้อนี้ มันบังพี่น้องบ่าวไก่ก็อยู่ไกลนำครับบ่ฮู้ว่ามันสิถูกหรือบ่ถูกหรือจั่งใดคือกัน มันอยู่พี่ครับบักลวงอยู่ในพี่ ก็อยู่ไกลครับจั่งว่าท่ารอลุ้นกันเบิ่งครับ พี่น้องครับไปรุ่นเบิ่งครับบ่าวไก่ว่ามันถึกเลยเด้ครับพี่น้อง นั่นแม่นอีหลีครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยครับเรียบร้อยคือสิแม่นนกแม่ครับพี่น้องพุ่นบินอยู่พุ่นครับ บ่าวไก่ว่านกแม่ครับพี่น้อง ไปรุ่นเบิ่งครับไปรุ่นเบิ่ง บ่าวไก่ว่านกแม่คักๆนะครับมาแบบบ่ปากเลยครับ มากกว่าต้นนี้นะครับ พี่บินพึบๆอยู่พี่พี่น้อง นกแม่ผมว่าเดี๋ยวต้องต้องเบิ่งกันอีกทีนึงนี่ครับนี่ไปแล้วครับพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องพุ่น ครับ โอ้สุดเสือกเลยครับพี่น้องสงสัยถือบ่วงหลังสุดท้ายบ่จักพี่น้อง เออพุ่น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  ฮอดพี่พี่น้องให้น้ำเอา อืด จับก่อนพี่น้องจับแล้วจับแล้วครับจะจับแล้ว กะขอขาแข้งกะใหญ่อยู่เด้อนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เขานิ้วครับ เขาสองนิ้ว กะขากะสั่นนิ้วยาวๆ เล็บกระยาวอยู่พวกกับพ่อเซียนเจเล็บกระยาวอยู่พี่น้อง เอา ตัวผู้หรือตัวแม่กะโอ้ลายปีกะแน่นหนาดีอยู่เนาะครับเนาะ เอาเดี๋ยว จังถ่าเช็คกันเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ ดวงครับดวงจัดให้ครับแบบบ่ปาก ผมดวงคู่ใส่บ่หลายเทื่อครับพี่น้องผม เอาอยู่บ่ดวง เอาไหมเอาไหม เอาไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหม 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 ครับพี่น้องผมขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตาม เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ ให้พ่อเซียนเจครับ นำกันนะครับ พากันมาหาอยากหากินหา ตอนนกเขา ให้พี่ให้น้องได้ติดตามได้รับชมกันนะครับ พ่อเซียนเจกับกู้แล้วครับลงสองบ่วงอันมากกกว่าตัวนี้ครับมาหอดก็เห็นบักลวงอยู่นี่บักลวงเอินเอาว่าหลายเทือกอะลงมานะครับ บักซิวก็อยู่ต้นนั้นครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงลำลำรวยๆสุขุสุขคนเด้อครับปีใหม่นี้ครับพี่น้องเบิ้งคักแล้วนะครับเบิ้งคักแล้วสรุปว่าเป็นนกแม่นะครับ เป็นนกแม่ขากะ ขากะสั่นอยู่ครับแต่ว่ามันเป็นขาแดงๆครับ ขาแดงๆเล็บกะยาวแต่ว่าคอตีนแถวๆนี้นะครับมันบ่มีมันบ่มีคือนกผูนะครับโป้ตีนมันบ่มี ดากกะห้างครับ ดากกะห้างห้างตูดตะเกียบตูดห้างครับ หน้าตากะคมๆครับพี่น้องหน้าตากะคมๆสอตาเสียนตาสรุปแล้วเป็นนกแม่นะครับ ผมกับพ่อเซียนเจกสิปล่อยครับปล่อยสู่ธรรมชาติให้เพิ่นไปขยายพันธุ์ไปแพร่พันธุ์บัดหน้าเฮาก็จังสิมีได้ต่อกันอีกเนาะพี่น้องเนาะจักสิเอาเพิ่นไปอีหยังนกแม่ครับ ปล่อยให้เพิ่นไป แพร่ซะเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับ ห้องหันก็ว่าสิอันนี้ละละเบิ่งกันเบิ่งไปเบิ่งมาก็ว่านกแม่ก็เลยตัดสินใจพากันปล่อยซะ บัดหน้าเฮาจังได้มีนกมาต่อกันอีกจังสิได้ม่วนๆนำกันอีกนะครับอ่าสรุปแล้วว่าปล่อยเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะอ่าไปเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อไปเด้อครับไปแล้วปล่อยแล้วครับ ปัญหามันเป็นนกเลี้ยงนกลูกเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะก็พ่อได้ให้เพิ่นไปเลี้ยงลูกเพราะว่าเป็นนกแม่วาวไก่กับโปเซียนเกียก็บ่ค่อยอยากได้นะครับก็อยากได้ตั้งแต่นกตัวใหญ่ๆเสียงใหญ่ๆนะครับให้พี่ให้น้องเก่งๆนะครับบัดยามเอาเลี้ยงไว้พี่น้องมายามมาตอนก็พ่อได้ให้กันไปนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมหลายเด้อครับสวัสดีครับผม
เก่งๆ